ใส่ผูาา้เป็นเมียพี่น้องเลยใส่ผู้เป็นลูกเป็นเมียหรือว่ายีกนี่คือไอ้ทองมีลาว่าเนี่ยอยากนีละหาเรื่อ,องใส่ประมาณนั้นเนาะแต่ว่านี่โบนีนีก่กะไปก็ยังบุกล้าพันทุกพี่น้องเลยบางเท่อบางที่เราอาจจะเห็นห้อยเนาะเห็นห้อยมีคนบืนเขาหุ่มเขาหัวอะไรก็นจีไปแจ้งกนะลุกก่มเนาะว่าเราก็อยู่กลุ่มบริษัทเนาะอยู่กลุ่มคืออยู่ ตำรวจกุมนี่แหละพี่น้องเนาะตำรวจกุมตำรวจบ้านพวกมาเจ้าก็ดีใจเลยถ้าพวกไปเลยยังดีใจเนาะควรต้องระแวงว่าควรคอยสิไปหำแต่เนี่ยควรต้องระแวงอืมมันนี่ยังมีผัวใช่ปะดิอย่าอย่างนี้แต่ผู้ชายมาหาก็ว่าเอ้าอย่าไปโทษโทษตัวเองความัะนะนี่เลยพวกพ่อผมนี่นะจะโทษตัวเองนะพร้อมมือ จอกันตอนเช้าเช้าเด้อพี่น้องเด้อการทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีครับพี่น้องเอฟซีกันเบิดสู่หูสู่คนพี่น้องไยเนาะสิะ่งเงียดี้อหรับเขาสูซองของโม,มเวียบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องไยเนาะนะพบเจอกันตอนเช้าเ้าพี่น้องไงเมื่อนี้เนาะ,ะอยู่ทางในทางหน้าพี่น้องนนเนาะเมื่อนี้ยังพันออกไปทางนอกพี่น้องเนาะมือน,นี้เนาะ จเช็คสวะยังไงพี่น,อน้องเนาะมาเบิ่งทั้งเรื่องเล่าวฉาเฉยเล่าก่อนพี่น้องเลยเห็นนี่มีการเคลื่อนไหวอยู่ได้พี่น,อน้องเไยเนาะในเฟสพี่น,อน้องเลยเบาพรกลับมาลับเนาะพี่น้องเนาะทั้งลูกทั้งผัวเลาไว้สั่นซะเป็นยังไงบุพี่น,อน้อง,ลงอเลยน,น,นั่นก็นคือว่าเนาะลูกเนี่ยถือผ้าการทอง แล้วก็ไปพี่น้องเนาะหลังจากเอาคลิปลงไปพี่น้องเนะาะเมื่อวานนี่ก็เห็นทั้งนะพ่อแม่พี่น้องอิฟซีมินมาลายอยู่เนาะ <c oughs> นี่แหละเนาะสบายดีวันสันเรื่องนี้โปรโปรโบไมันเกิดดอกแต่นั่งแต่าตอนเจ้าไปเอาเล้าอยู่รถ ตอนลาวมาหาเจ้าแต่โตเจ้าเก็บควมับแต่เจ้าเก็บควมับ่นะเนาะบ่อยากบอกลาวบ่อยากบอกชาวบุญแต่าวบุญเป็นผู้พาเจ้าไปหับเอาทาพรเพิ่นยนปนังกินมาแน่เนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็แสดงคินมากหลายพี่น้องเนาะเกี่ยวกับเรื่องทาวจอยพี่น้องเอ้ย những gấu thằng nụ thằng phùa nó à, là cả phần cả và thằng sáu tròi năm thì đồng nó à, lượng mì mi lũ, thì đồng nó à, lượng mì mi lũ. À, đường mi lũ quay nó là phiền đình đá sáu tròi và sạt cứ bồi thứ pha kha thông quay thế nó là cứ vô sinh xích bưng nó à, thằng nụ thằng phùa còn và cũng quân bẹp đấy ม,ม,มีลูกอย่างบ่ว่าชัดคือเต่าหมีลูกมีเต้าไว้แท้น้องพี่น้องเนาะอันนี้ก็เยี่ยมสบายในน้อพี่น้องเนาะอยู่น้ำกันก็คือว่าได้อยางมีลูกเนาะอันไดพี่น้องเลยอันนี้ผู้เป็นผัวเนาะก็อยางมีลูกกคผู้เป็นเมียว่าชั้นซะเนาะครูบางคนเป็นกว่าให้เขามาเอาของฟรี อิ่มิมแล้วจังตังอยู่อิ่มิมจังตังอยู่ครบว่าซั่นไม่เอาเพื่อนเบาเตียงง่ายกินง่ายเกินเวลาเขาสร้างโอ้ยเนาะอเนาะสิว่าจังได๋ล่ะความมักความฮักเนาะมันก็ห้ามกันบ่ได้พี่น้องเนาะมักฮักก็สว่าแล้วพี่น้องเอ้ยยามมักเอายามมักบ่ซั่นซะเนาะ เลยเอาเราก็ได้โบกิบลายจีเป็นแบบนี้เนาะมันเป็นมาแล้วจ้ะบ่มีไฟหูพี่น้องเนาะโบกอ่ะมันจีเป็นแบบนี้ถ้าหัวเป็นแบบนี้ไผยในขึ้นสีบอลพี่น้องเนาะ <c oughs> เดี๋ยวมันได้เกิดแล้วก็ตงง้องยอมรักน้องไงยยอมรับในสิ่งที่มันเกิดนเนาะลายอยู่พี่น้นนนนองเไยวงคนเป็นกูไปสันปูไซคนนี้ เห็นที่ไหนบบบบบบเหยียบว่าจะเหยียบมัน,นเลยอย่นไปงเนาะคนมันก็ผู้สายแบบนี้ตามหาล่าสาวเมห้างเม่หม้หลอกตวงแล้วก็ไปเอาคนใหม่เรืเลยสาวเตีวไม่สาวเตีวไม่ได้ไม่จำเป็นเดียว เป็นประวัติศาสตร์เนาะอออยซ้ำลอยน่กลัวไม่ได้ผัวใส่ไหมแต๋วแถมตั้งคอออีกโอ้ยเนาะไอ้สันตั้งคออพี่น้องเลยช่วยจไังไดเนาะหนึ่งลูกอีกอะคือว่าแล้วพี่น้องเนาะคือทั้งเฉาจอยกอล้าใชยมีลูกมีเต่าไว้ก็เราคิดว่าทั้งบ่าพรอยู่บุเป็นแบบนี้ือว่าแบบใดพี่น้องเลยเนาะแบย้อนความ เสียใจเพราะฉันซาพี่น,อนะน,อน้องเนาะโยนความเสียใจความมักความ,ม,มหักนี่แหละเนาะก็เลยปล่อยให้มีท้องมีใสเพราะฉันซาก็เลยปล่อยถือว่าขาดท้องเนาะแต่ว่าพี่น้องเอยเรื่องสาวเตี้ยอุ้้ำหนึ่งบัดที่นี่เรื่องท้องใสอีกช้ำหนึ่งเนาะนี่ยินข่าวว่าขายบ้านพี่น้องเอยทั้งเมย์บุญเพึน่นเะนาะบวีเจต์นี่แหละ

ไม่แต่เจ้าน่ะไปหาเงินให้กับนดเจ้าว่าเดินนี่มาียต่างคี่ย่างต่างใ้เจ้าคนว่าโฉดเงินก้อนนี่เจ้ากะหาซอกเบิ้งน้ำยาตีพี่น้องอย่างนี้เจ้าสีชื่อเองบ่ร่วก็สู้นี่บ่สีชื่อเองหละชื่อเองเลยทำอกันเราแบบค้นั่แหละ กีดาวเพื่อเยียดงกีดาวแบบได้เงดาวมันแมนแนวว่าดาวเฮือนเนาะมันแมีนว่าเนดาวเฮือนมัน้คือว่า่บอนกันนะดาวเีจักสีจักปีมีกำหนดอยู่บ่นี่ยโอชาลว่เสี่ปีเนี่ย้าพยโยนจะปุตุยกันบ่ขั้นว่าดาวลายการนั้นมันก็เน่รงเถื่อคนอยากได้เงินไปช่วยผู้ไม่ได้ะบนี้ คันว่าจะไปดาวซี่หาฟีซี่หาเดือนยังบ่ฟังอยู่นี่เนาะซี่หาฟีอายุเงินเ้องตุยกงอนกับบัได้เงินชิบหายจะไปก้นอไนไทยได้เนาะเดี๋ยว่าตกลงขายพี่น้องเนาะบ้านทองใสกับน้ำขวดกา<ะ>รประมูลมาเนาะคือเฮือนนี่กะมันกับเฮ็ดเบิดไลายกับชิคโตยู่เกือบสามเซนคือว่าประมูลมาเนาะทุกเจ้านี่เรื่องเพื่อนเรื่องท่านี่เท่า,ากับยังบัได้ว่าเออสิขายราคานั่งราคาหนี้ กะว่าทางคุณเจ้าสิกะให้แล้วค่ะทอด้ยนะคันว่าชุ่เจ้าสิซื้อสามชุ่มเจ้าก่อนแล้ะข้าสิทาปุยไง่อนกะสิซื้อได้จำได้เฮือนหลังนี้บ้านงามโบขี้ไรทุนชุ่เจ้าสิกะเราไแต่ข้าเฮ็ดนี่มันรวมแล้วสามเซนแล้วเฮือนหลังนี้นะมันวันนี้ชุ่มเจ้ากะรงกะเบิ้งคันว่าให้ถื้อใครจะร้องลายวะวิานทุกบ่อพ่อสอนนะ มันชอบเอซีเขาแข่บกันเรื่องแฟ่งกันี้แล้วกันหน่อยกันอีตัวเอพ่อสข่าว่า้วีน้ำใยใจดีทำใม่ประตูขาวประกาศว่าวแ่เาอยากทำนีอยากอนะประตูจ่อไล่มมันเพต่มจึ้นข่าวกล้ากับเราเมื่อวานนี่เราบว่าประมาณสองแสนหานี่เจ้าไว้บอสคาว่าสี่รับ่าทำอะไรกว่างเับวขาเนี่ ก่อเงนงว่าเน้จ้าว่าเพื่อนน้ำฝนกุ้งองใสนิบดอยู่วันสามเศษเนาะทางมีบุญละวะเนาะแต่บาทสีคายนี่ายอยู่ในระว่างประมาณสองเศษหรือสองเศษห้าพี่น้องเลยอันนี้คือคาดเดาเนาะ แต่ว่าต้องใชยนี่หลังจากขายบ้านขายเฮือนแล้วนี่ถ้าจะไปใช้แต่พี่น้องเนาะครับเมื่อบ้านเกิดบ่พี่น้องเลยบ้านนี่อาจจะครับบ้านเกิดพุลแลพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮือนชั้นล้านเปได้ขายได้อย่างแรกก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าชีวุกะคือว่าแ่อนแลพี่น้องเนาะพยานทั้งบ้านทั้งอย่างพือนเมยุนี่บาตรทีนี้ทั้งน้องนพนกับบัยูพี่น้องในทางผู้เป็นลูกเป็นเนียบัยูกะได้เบิ่งคิปอยู่เนาะทั้งนงท้งผลแล้วก็ว่า เรา,าก็ต้องใส่เนาะพอ่อแม่งต้องใส่กับพ่อฮับว่าจัดพ่อพี่นะครับโค้งก็เลยอยากไปหาเงินเสร็จงานพี่น้องเลยเนาะ <c oughs> นี่แกจักริวา่าจังไหนล่ะพี่น้องเลยมาเวียดกับพี่จักคำศิวาเนาะคำศิวาไปไลยกันคือพ่อพี่ัดซะนี่แหละพี่น้องเลยยังอุ้กน้ำสับจอยเล้าพี่น้องเลยอุ้กน้ำสับจอยเล้าเป็นได้หลัก,ลกๆพี่นอนะ้องเนาะถือผ้าคาดท้องกับเมน ทั้งลูกทัก้งัวกะไปพี่น้องเคยไปแต่กับบุาาหัวมาหรือโบอสาะระว,ว,วนวุ่นวายอยู่พี่น้องเนาะมือก่อน,นบวียดก็บวตาเขาไปกนะัยังอยู่น้ำกันดีๆพี่น้องเนะาะก็ยังอ่าชีสื่อว่ายอย่างไรพี่น้องเนะาะกันยังว่าเานัวหัวมวนกันอยู่พี่น้องเนะาะก็ยังไม่ได้เห็นว่าเออมีกิริยาทา่าทางอย่างพี่น้องเนาะเดบัตแล้วสิไปนี่ตามที่เบิ้งในคลิปอ่าเอื้อบุญนเนาะ เออบุญมนันนาพี่น้องเลยแต่ได้ยินว่าเออเป็น,นยังเนาะเห็นห้อยฟูเศษฟูใสบืนเข่าหัวเข่าแค่พี่น้องเนาะเขาคายแบบว่าหาเรื่องหาเล่าเนะาะใส่ฟูเป็นเมียพี่น้องเลยใส่ฟูเป็นลูกเป็นเมียแบบว่าอยากนี้คือไอ้ทองมีลาว่าน่ะอยากนีละหาเรื่องใส่ประมาณนั่นเนาะแต่ว่านีโบนีนี่กะ ไครก็ยังบกาพันทุกพี่น้องเลยบางเทธอบางที่เราอาจจะเห็นห้อยเนาะเห็นห้อยมีคนบืนเขาหุ่มเขาหัวแล้วก็สิไปแจ้งกลุ่มเนาะเพราะว่าเราก็อยู่กลุ่มไว้สันเนาะอยู่กลุ่มก็คืออยู่ตำรวจกลุ่มนี่แหละพี่น้องเนาะตำรวจคุมตำรวจบ้านนี่แหละบางเทธอบางที่อาจจะไปแจ้งกลุ่มเนาะว่าเออมีห้อยขู่ห้อยคนลักลอบบืนเชาบ้านเขาเฮือนเนาะหัวซานไว้สันใช่ của huyện Hòa San thì đồng này sẽ chèn về nhà ngoại. Tôi là hiện tháng sáu tèo lau phốt nỉ à thế nhưng à, hình... à, bộ cáp ma đó vì nó thì lau phốt luôn thằng phết dù vì nó về chắc như này lại vì nó nó Đây ถ้าหากศาสต์นี่มีจริงวัสดขอให้ลูกและเท่าสีใสได้พบเจอเสิ่งดีๆตลอดชีวิตด้วยวัสดุสาธุเนาะเพราะว่าน,นี่เบาเหยียกัเห็นดูพี่น้องนเนาะพิ่นเขียนลงแต่ว่าตอนนี้พี่น้องเนี่ยกาู้ว่าพิ้นเนาะก็ควนี่กลับมาหากันด้ืยยังพี่น้องเนาะมีแต่ว่าภูณละมีโอกาสเือว่าชวนทีมงานเนาะ จะพยปยามเบิงพี่น้องในบ้านประพันเนาะเป็นยังไงพี่น้องไอ้มานโบลัวไปเลยพี่น้องหลายคนก็ยังขกรธใจอยู่ตัวเห็นทั้งพลักพลายทั่วมาพร้อมใดพี่น้องไอ้บ้านนี่ทางแถวจอยพี่น้องฝนเนี่ยเนาะเราออกแต่เศร้าเลยเราก็บอกว่าเมื่อใดเราจะกลับมาคนบ่ได้บอกมิดคนบอกไปเศร้าไปสยาบุคลา ืัอนี้ได้เจอเสร็จกันไหมสีลร่เพื่อนเต,ตหามงูร่เพื่อนเต,ตหามงูบางทีเรามาตอนเดิกเลยเอเืเอลยจอเสียงกับเิป็นยังือค,ค,คอยวางเดียวแล้วดคอยาหนายายาสิาสกลับมาสเป็นยังไงีเละถ้าเป็นแบบนี้บุกกลับมาดีกว่า,ากลับมาได้จคันั่งน่ ถ้าเกิดว um, ่าว่าวฟอนเนาะเป็นแบบนี้เจ้าจอยว่าวเราต้องให้กลับมาดีกว่าพ pues <hm ี่น้องเป็นยังกับาแข่งให้กลับมาบาดที่พังเบิ้งน้ากันเก็เพี่น้องเรื่อยหนีเมื่อหนีไปยังบ่มาก็เชืว่าไม่ยังเนาะแต่เมรับว่าวกินหนีวันโทษพูดอะไรอยู่ทงแม เคยมีการเคลื่อนไหวแล้วพี่น้องเนาะผัวเมื่อแห้งใช่ไปใส่คาราบอบอกออกออกออกควายเนี่ยไปใส่อืมนี่ไปแบบมองช่วยให้เขาคล้องอยู่อืมไปจังหน่อยมาเลาไปแล้วเขาจะไปมืดมือเดี๋ยกูนี่ก็ต้องคล้องก็ต้องอะไรเนี่ยเป็นยังไงไปเป็นเดือนเป็นปีก็บอกว่านี่ไปว่าจังหน่อยมาอะคล้อง มันกายชิกหน่อยได้เนาะจึงนั่นเลยคือว่ามีเข้าเพิ่มเติมเนี่พี่น้องเนาะเรื่องมาพ่นของชาบ้านป้าปันนี่ยังไม่เห็นมาอยอะยืนเบิรงนตรงกันเลยพี่น้องเลยฟังเบิรงแล้วเลยปวดตึงปวดกล้า ว่ามากองชีวิตไแกะมาชบัวัวเพื่อเอาสัตาขึ้นว่าเขาดีเปแล้วอ้าอืออาาเตอาาคตูกับูมีใครเขาหูอนณาเขตดองน้องเอ้ยมีแต่เฮาอะไรหูเข้าว่าเฮาชีจังไรเคยผ่านหาแบบใดเห็นบ่เอยทำมาได้คือเกาบอกครับว่าคือเกานี่มีผัวกับบูมี ก็นั่งต่อเอ้าไม่งั้คือมาคือเก้าของสืเาคือเก้ามันเปลี่ยนเอาคนใหม่ก็คือเก้าเออคือเกาคือเกาใหม่เก่าเดียวกันจักรว่าจังดเนาะนําลายมือ่ะต่างตอนใคือบอดี้ปุไปัจาะอกปากกาเนาะอกกาดใิน คือไงวาแน้ป so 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 ุ네้ wa, oh ี <necessary> ้พ์พูดดีคือเจ้าละเากตัวเจ้าเองเือคุณแชนฮาวเวียดยูเนาะมันแต่ก่อนเขาวมีควเยซ่มตกมน่องอันนี้มักันอ้ยแต่ชีวะจังใดเงาะบาานนายแจยนายจเจ้าเดนนี่หันเอ้ทาไมีดี ถ้าพวกล่ะจ๊ะก็ดีใจถ้าพวกล่ะไปเลยยังดีใจลองคอยประตองระแวง่าพวก่คอยสิไปหันไปี่นคอยปรต้องระแวงอืมวันนี้ยังไม่พวกล่ะป่ะดิอย่าใช่อย่างนี้ผู้ชายมาหาก็ว่าเอ้าอย่าไปโทษนะโทษตัวเองความมันะนี่เลยผ่วพ่อผมนี่นะจะโทษตัวเองนะขอเมือเจ้าเจ้าชิเมือน้ำเบื่อเรี่ยเกือบเตือนอยู่เจ้าเจ้ากับหัวฟัง ้าชิพโถงบุชายฝ่ายเดียวกับโบไรทำบุชายมาเฮาบุเอาเขากะเฮาระไห้เขาเจ้าเมื่อกะเขาก็อาชีพเมื่อแต่นี่พวกก็บอลกันกันว่าบ่หักบ่หมักบ่หักเลยมาเบิ่งกันแล้วก็เมื่อรถบริวารยัง้ยบัวขับได้ขับได้แต่คือเอฟซีมันมินมากดีชินองในบัดนี้เนาะโอ้ nó sang biển thẻ này à thì nó nó cứ chỉ về nên lại lương sò chơi phần cái đấy nó à chừng này cả cứ ba nó thằng sò chơi phần gặp cặp ma cả đi bộ cặp ma lơi cả đi và sẵn à nó cứ ba chừng sẵn bạt thì này nó thôi thì nó người bừng khẩu na cả mi tây nhà nó mà bừng khẩu hay khẩu na sài con thì nó người หญ่าลายดิพี่น้องเนาะอันนั้นคือเที่ปลูกมุสลีพี่น้องเนาะหนึ่งสองสามสามให้พี่น้องเลยสามให้อยู่เทิงกันปลูกมุสลีเนาะเกี่ยวเขาเกี่ยวนาแล้วกเสร็จปลูกอีกพี่น้องเนาะก่อนหน้าไก่แหละพี่น้องเลยกำลังขึ้นเนาะกำลังขึ้นกำลังเขียวแต่ว่าหญ่าพี่น้องเลยหญ่าลายลายแต่เกิดเรามีฝุ่ยมีนี่ใส่ก็คือสิคักอยู่พี่น้องเนาะคือสวยงามขึ้นกว่านี้อยู่อันนี้ พูนผุ้ย่อฟ้อผุดเนาะให้ลมพุ่นเองครับแดงขึ้งยิ้งอยู่พี่น้องแค้มนองบุญเนาะไปจันพี่น้องเนาะทางโมเยดเองให้ขอตัวลำลาะกอนเนาะคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อโบสถ์หรือใดก็ได้เนาะเอาพี่น้องเลยขอขอบุญขอบุญหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาสมเป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อเอาได้นี้ได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเลยสบายดีเด้อ